สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninetybomber แล้วก็จะประชาสัมพันธ์คือช่องผมมี Discord นะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามานั่งเล่นด้วย หรือจะหาเพื่อนนั่งเล่นก็ไม่ว่ากันแต่ขอเรื่องมารยาทนิดนึงเนาะเพราะว่าคนมันหลายแหล่ง ซึ่งอันนี้ก็อยู่กับไอ้เหี้ยปุ่น เจ้าของรถญี่ปุ่น
อืม
ซึ่ง Discord ที่จะแจกไม่ใช่
ฮะ
Discord นี้นะครับผมใจเย็นๆไม่ใช่ Discord นี้มันจะเป็น Discord อันนี้เห็นป่ะช่องเกือบดังเนี่ยคืออันนี้ ซึ่งผมก็จะนั่งเป็นหัวคนเดียว แล้วก็อันนี้จะเป็นรุ่นน้องที่คอยทำบอทอะไรให้ซึ่งตอนนี้แม่งหายไปไหนไม่รู้ละ วิธีได้ Discord นะครับผม ผมก็จะให้ก็คือแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรง description ก็คอมเมนต์ แต่ถ้าเกิดยังไงก็ช่างเผื่อคนอื่นเข้ามา แล้วอยากได้ Discord ก็จะมีตรงนี้นะครับผม นี่คือช่อง YouTube ผมเอง ตรงนี้เลื่อนลงมาเลย เนี่ย มันมีคำว่า Discord อยู่ กดเข้าไปเลย แล้วมันจะมาโผล่หน้านี้ นี่ ซึ่งอันนี้ผมมีดิสอยู่แล้ว ซึ่ง โอเค อันนี้ไอ้ปุ่นผมเพิ่งมาเตะ ผมเพิ่งเตะออกจาก Discord ผมไป เพื่อจะสาธิตให้พวกคุณดูนะ ก็อย่างแรกเอาลิงก์ให้มันก่อน อ่ะส่งไป ได้มาปุ๊บ
เออวันนึงกูไปขี้ก่อนเดี๋ยวกูมา
เอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เอ้ย
โอเคกลับมาแล้ว
ไอ้สัตว์
นะอะไรนะ
กูลิงก์ให้มึงละ
เออฮะ
สอนสาธิตวิธีการเข้า อย่างแรกเลย พอคุณเข้ามาปุ๊บ
ทำยังไงครับ
คุณจะไม่เห็นหน้าอย่างนี้ มันจะเป็นประมาณนี้แหละ อันนี้สมมติว่าอันนี้ไม่มีแล้วกันนะ ไอ้แล้วก็ไอ้สองอันนี้ด้วย ก็จะมีอ่าหน้านี้หน้ารับยศ อย่างแรกเลยกดตรงอีโมจิก่อน ไอ้รูปสีเขียวๆเนี่ย อ่ะปูนมึงกดไป
เอ่อเมื่อกี้กูทำอะไรนะเข้าร่วม
เออ กูให้ลิงก์ไปแล้ว
อ่า
เข้ามาปุ๊บ
เข้าร่วมแล้วเราทำไงต่อครับ
มึงมาหน้ารับยศ เอห้องรับยศอะบนสุดเลย
อ่าฮะ
เห็นป่ะตรง
แล้วก็อีโมจิ
เออ กดเข้าไป
มากดแล้ว
แล้วมันจะโผล่มาสองห้องคือ
กดแล้วกดแล้ว
วิธีแนะนำตัวกับแนะนำตัว ก็ตามมาเลยวิธีเข้าไป
ให้ให้พิมพ์ทับ ind แล้วเคาะหนึ่งครั้งแล้ว enter ที่ห้องแนะนำตัว
เออ กดตรงนี้ก็ได้ หรือจะกดตรงนี้ก็ได้ กดเข้าไปก็ไล่มาเลย
อ่าพิมพ์ ind แล้วแล้วก็ enter เอ้ย space bar ทีหนึ่งแล้วก็ enter
อ่าฮะ
แล้วแล้วแล้วมันก็แล้วบอทก็กำลังคิด
นั่นแหละ
แล้วมันก็จะถามีขึ้นอะไรวะ
ตอบคำถาม
กำลังตอบคำถามตึ๊ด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 พิมพ์ชื่อของคุณโอเคภาษาอะไรก็ได้เนาะ
อืม ภาษาอะไรก็ได้ แต่กูขอจากกวนตีนพอไอ้เหี้ย กูจะเช็คคนไอ้สัตว์ อันนี้ผมก็จะเห็นคนเดียว
ไปทันแล้ววะ
กูว่าไม่กวนตีนกูแน่นอนเลยไอ้เหี้ย แต่ไม่หรอกมึงไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ยเพราะกูดูกูรู้ว่ามึงเป็นมึงอ่ะกูรู้ว่าเป็นมึงไง ซึ่ง
โอเค
เออเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วมันจะมาโผล่ห้องแนะนำตัวไอสัตว์
ว้าวเห็นห้องแล้ว
ไอ้เหี้ย และคุณก็จะใช้สิทธิ์ห้องพวกนี้ได้แล้วก็ห้องพวกนี้ได้นะครับ โอเคกูให้หยดแป๊บหนึ่งเหี้ย แปะไป ไอ้เหี้ย ซึ่งคนจะสงสัยว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงให้เพื่อนมึงพิมพ์แล้วกูจะรู้ว่ามึงพิมพ์อะไรบ้างอ่ะโอเค I N D
กูต้องเตะมึงออก กูกูต้องเตะมึงออกเซิร์ฟตัวเอง
เพื่ออะไรล่ะ โอเคเขียนปุ๊บมันก็จะถามว่าชื่ออะไรคุณก็ใส่ไปชื่อเอ่อ
อ๋อ
ซีปิลิต ไม่รู้เขียนถูกเปล่าวะก็ก็เสร็จปุ๊บแล้วก็ enter ไปเลย แล้วมันเด้งคำถามต่อมาอายุเท่าไหร่เก้าเก้าบวกสาธุ แต่เฮ้ยแต่จะเวลามาพิมพ์อะไรแบบนี้พิมพ์กวนตีนนะอันนี้สาธิตเฉยๆ ผมจะเช็คคน ขออย่ากวนตีน แล้วก็จะถามเรื่องเพศคุณก็ตอบไปเลยแล้วก็ขอเหมือนเดิมอย่ากวนตีนขอร้อง กูจะเช็คคน นะ กูขอ เพศที่อะไรมึงก็เขียนไป เสร็จปุ๊บ
แอล จี บี ที plus
นี่ แล้วก็จะมาโผล่หน้านี้ผมก็จะเห็นกันทุกคนว่าใครเข้ามาแนะนำตัวว่าอย่างไร แล้วก็สิทธิ์ห้องพวกนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับผม โอเคถ้าเกิดเข้ามาแล้วแล้วอยากเสนออะไรก็ทัก Discord มาเพราะว่าดิสนี้ผมอยู่อยู่แล้ว นี่ก็ผมเองลัคกี้สไตล์บนสุดเลย ก็นั่นแหละครับ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมเข้ามาด้วยล่ะกูเหงา
เออ